สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 81 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 81 กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 17 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ค่ะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ คุณแพนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นรุ่นตะกรุดนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินของท่าน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศค่ะ หรือถัดมานะคะจะเป็นหมายเลขที่ 11 12 13 นะคะ หมายเลข 16 17 วันนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ ถ้ารับรางวัลค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ท่านใดปิดทานจองทานได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ สนใจรายการไหน โทรเข้ามาสายด่วนได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะท่าน วันนี้นะคะหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะ เป็นชุดนะคะ พระคุณแพงหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงปู่ทิมไม่พลาดค่ะท่าน มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นรุ่นตะกรุดปี 17 ชุดกรรมการนะคะ ท่านดูหน้ากล่องค่ะ อักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ วันนี้ค่ะท่านจะได้รับทั้งหมด 3 องค์เลยนะคะ แต่ละองค์เลี่ยมใส่กรอบมาให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านใดศรัทธาชุดนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ 850 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 850 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้รับทั้ง 3 องค์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน นี่ค่ะ ไม่พลาดนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เนื้อองค์พระเนื้อเดิมเลยนะคะ ท่านดูนะคะ องค์ลงรักปิดทองคราบทองนะคะ องค์งามองค์สวยค่ะ เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ท่านดูนะคะ ด้านหลังค่ะ ฝังตะกรุดนะคะ 9 ดอกด้วยกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ฝังตะกรุดดอกยาว 9 ดอกเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นตะกรุดนะคะ หากันยากนะคะ ฉะนั้นวันนี้ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ท่านดูนะคะ ฐานท่านเต็มนะคะ อกท่านเต็มนะคะ องค์สวยนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด9ดอกเช่นกันค่ะท่าน3องค์แบบนี้นะท่านแบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะคะ850 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะองค์สวยองค์เดิมค่ะท่าน องค์งามนะคะไม่ต้องกลัวว่าเนื้อผงจะแตกจะหักน้องท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านนะคะที่สำคัญด้านหลังนะคะเลี่ยมตะกรุดฝังดอก9ดอกด้วยกันค่ะ นี่ค่ะนี่ของท่านหมายเลข1นะคะชุดนี้นะคะอีกทีนะคะชุดนี้ให้ทันกันนะคะวันนี้ไม่รอช้าค่ะ850 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะวันนี้ค่ะท่านหมายเลข2วันนี้นะคะเป็นชุดนะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองชุดกรรมการค่ะชุดนี้ท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญ3พิมพ์เลยนะท่าน3เหรียญนะคะประกอบไปด้วยนะคะเป็นเหรียญเจริญพรล่างเหรียญเสมาและเหรียญเจริญพรบนค่ะเนื้อกระไหลเงินนะคะท่านใดศิษย์สายตรงหลวงปู่ทิมไม่พลาดค่ะท่านชุดนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะได้รับถึง3เหรียญค่ะเก็บกันให้ทันนะคะ750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน750 บาทนะคะเป็นเนื้อกระไหลเงินค่ะท่านดูนะคะเหรียญงามค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญเจริญพรปี17ค่ะเหรียญเสมาเหรียญเจริญพรบนนะท่านปี17เช่นกันนะคะ ชุดนี้นะคะได้รับทั้ง3เหรียญเลยนะคะน้องปล่อยแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ นี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญงามค่ะท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะพร้อมหัวห่วงเลยนะคะท่าน ด้านหลังค่ะเป็นหลังยันห้านะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมานะคะเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ทิมเลยนะคะ ท่านใดสายตรงหลวงปู่ทิมศรัทธาท่านนะคะควรมีเก็บไว้นะคะไม่พลาดค่ะท่านด้านหลังก็เป็นหลังยันห้านะคะครบรอบ8รอบนะคะพระครูภาวนาพิราชหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ แล้วก็เป็นเหรียญเจริญพรบนน้ำท่านเหรียญยอดนิยมเลยนะคะเนื้อกระไหลเงินทั้ง3เหรียญค่ะพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะหมายเลข3หมายเลข2วันนี้นะคะ750 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะหมายเลข3วันนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะท่านใดนะคะ ศรัทธานะคะอยากเก็บสะสมไว้นะคะไม่พลาดของท่านมีเพียงแค่1รายการนะคะรายการนี้ท่านจะได้รับองค์พระนะคะพร้อมใบประกาศเลี่ยมพร้อมใบประกาศเลยนะท่านเป็นพระที่ได้รับรางวัลติดรางวัลมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะประเภทเป็นรูปหล่อนะท่านติดโบแดงหมายเลข1ค่ะ นี่ค่ะท่านใดศรัทธานะคะพ่อเงินวันนี้นะคะน้องปล่อยแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยน้องท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะ จองกันให้ทันปิดกันให้ทันนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะองค์งามของท่านองค์งามเลยนะคะเนี่ยค่ะพระงานสายประกวดนะคะมีหลายร้อยหลายพันรายการเลยนะคะแล้วองค์นี้นะคะท่าน ได้รับรางวัลติดโบแดงไม่พลาดของท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะนี่ค่ะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะปล่อยแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะหมายเลข4วันนี้นะคะท่านเป็นชุดชานหมากแห้งเลยนะคะในชุดชานหมากประกอบไปด้วยเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะท่านดูนะคะเหรียญเดิมเหรียญเก่ามากๆเลยนะคะ อาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดน้องท่านเพราะว่าอยู่ในชุดเลี่ยมเก่านะคะท่านดูนะคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเลยนะคะ นี่ค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะตรงหูห่วงนะคะท่านดูนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกอยู่นะคะนี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด2เหรียญด้วยกันค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะชุดนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันเลยนะคะท่านที่550บาทค่ะ550บาทนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะหมายเลข5วันนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เนื้อกระไหลเงินค่ะท่านใดนะคะช่วงนี้นะคะหลวงพ่อเกษมนะคะไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะในอนาคตองค์พระท่านราคาไปไกลแน่นอนค่ะ ช่วงนี้นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะที่ระลึก7รอบหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ รุ่นนี้ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บวันนี้น้องขอความกรุณามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะ500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะคะท่านเป็นรุ่นสีนะคะ รุ่นดีของท่านรุ่นดี7รอบหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี38นะคะท่านดูค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะองค์นี้ท่านนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะหลวงพ่อเกษมรุ่นดี7รอบนะคะ ท่านดูดวงตาดูจมูกนะคะเหรียญงามเหรียญสวยค่ะท่านได้ศรัทธานะคะแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะหมายเลข6ค่ะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆเลยนะคะท่าน ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ1เหรียญเท่านั้นนะคะ1เหรียญเท่านั้นนะคะดวงใครดวงมันค่ะท่าน แบ่งปันกันไปนะคะ400บาทค่ะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี38นะคะ400ค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่7นะคะ หมายเลข7วันนี้ค่ะท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวย9ใบค่ะท่านดูนะคะ เป็นปกโพ9ใบค่ะ องค์งามเลขมงคลด้วยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสแตนเลสให้กับท่านเลยนะคะ ท่านได้รับองค์พระไม่พอท่านได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ นี่ค่ะพร้อมหมูห่วงเลยนะคะ แบ่งปันค่ะ400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยพิมพ์ฐาน7ชั้นนะคะ เนื้อผงค่ะ ท่านดูนะคะ คราบผงนะคะ ฐานเต็มไม่แตกไม่หักอกเต็มนะคะ ตรงเสียนมี3ขีดค่ะท่าน เลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าพระสมเด็จจะแตกจะหักนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน องค์นี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ อยากมีพระสมเด็จสวยๆนะคะ รายการนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนของท่านองค์เก่าเนื้อเก่าองค์งามเลยนะคะ400บาทค่ะ400บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้ค่ะ เป็นพระปิดตาถักเชือกของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะท่านเห็นคราบทองตรงนี้ไหมคะเลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมด้วยนะคะ องค์นี้น้องถือแล้วค่อนข้างหนักค่ะ เลี่ยมใส่กรอบลงยาองค์งามเลยนะคะท่านนี่ค่ะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ เป็นกรอบเงินเก่าเงินผสมนะคะ ปิดตานะคะ องค์ลงรักปิดทองถักเชือกเดิมนะคะ แบ่งปันค่ะท่าน400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ ปาริสุทโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านจะได้รับรูปภาพขาวดำและเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะคะ นี่ค่ะ คุณท่านดูนะคะ จุดแรกค่ะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ ปริสุทโธนะคะนี่ค่ะ ต่อโค้ดนะคะเหรียญงามเหรียญเก่าตามสภาพปีเลยนะคะท่าน หน้าลึกนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกดูง่ายๆนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะท่าน เป็นรุ่นพิเศษปี 17 นะคะ รุ่นนี้หลวงพ่อคูณท่านใดศิษย์สายตรงพ่อคูณนะคะ แบ่งปันให้550 บาทค่ะท่าน550 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญพ่อฉุยนะคะ องค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านรายการนี้นะคะเหรียญพ่อฉุย ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้เลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะ ท่านดูนะคะ แค่เลี่ยมกรอบแล้วท่านจะได้รับเหรียญไม่พอได้รับพร้อมเลี่ยมไม่ต้องเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะท่าน แบ่งปันให้กันนะคะ ช่องปัญญาเท่านั้นค่ะท่าน 450 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 วันนี้นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงค่ะเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ จุดแรกท่านดูค่ะตอกโค้ดศิรานะคะเหรียญเก่าตามสภาพเลยนะท่าน หน้าลึกจมูกโด่งเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบค่ะ นี่ค่ะหลวงปู่ศิลาทั้งโด่งดังมากๆเลยนะคะ หลายท่านเก็บเข้ากุกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ เป็นเหรียญปี 62 ค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ ช่วงนี้หาเก็บกันยากเหลือเกินค่ะท่าน ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ อยากเช่านะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ค่ะท่านที่ องค์นี้นะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ เหรียญเก่าของท่าน หน้าเหรียญท่านเต็ม หน้าเหรียญท่านสวยลายเส้นนะคะ ดูง่ายๆค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะ รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่าน 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ อายุครบ 8 รอบนะคะ เป็นเหรียญปี 18 ค่ะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญงามค่ะ ดูมุมไหนเหรียญตรงไหนน้องท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมกันน้ำค่ะท่าน นี่ค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังยันอักขระตัวหนังสือนะคะ แบ่งปันนะท่านรายการนี้ 450 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิม 450 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 วันนี้นะคะ เป็นพระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะ ปี 03 นะคะ อายุท่าน 82 ปีวัดเขาบันไดอีกค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้ค่ะท่าน เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ท่านใดศรัทธาวันนี้ค่ะ แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมพร้อมกล่องเลยนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พระครูยานวิราชนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดอายุท่าน 82 ปีค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ปี 03 นะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านแล้วค่ะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆ ให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะพ่อแดงนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 นะคะ หมายเลข 16 วันนี้ค่ะ ท่านใดนะคะ กำลังรอหมายเลขนี้อยู่นะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะวันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้น เนื้อผงวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะคะ ประเภทเป็นพระเนื้อผงค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ท่านดูนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านพระงานสายประกวดนะท่านมีเป็นร้อยเป็นพันรายการเลยนะคะบางองค์ก็ไม่ได้ใบมานะท่านแต่รายการนี้นะคะได้รับรางวัลติดโบแดงค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านองค์สวยเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นพิมพ์เกศชโยพิมพ์ฐาน7ชั้นท่านดูนะคะเศียร3ขีดค่ะ อกนะคะอกเต็มค่ะท่านฐานเต็มนะคะ7ชั้นค่ะ องค์งามแบบนี้นะคะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นเลยนะคะองค์นี้ค่ะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะท่าน700บาทเท่านั้นค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยค่ะท่านองค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อองค์พระนะคะเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์เนื้อไม่บิ่นไม่แตกหักเนื้อผงเก่าเดิมเลยนะคะ เนี่ยค่ะได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่านเป็นนามบัตรการ์ดแข็งนะคะด้านหลังค่ะชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะหมายเลข16แบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17นะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะรายการนี้ขอปิดท้ายด้วย เป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะสวยตรงปกนะคะตรงรูปภาพค่ะท่านตรงกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะแบ่งปันกันไปนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดกันให้ทันนะคะท่านองค์สวยองค์งามแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องไม่พลาดค่ะท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะคะถือว่าโชคดีมากๆค่ะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะท่านสามารถเข้ามารับชมกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะนี่ค่ะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมเลยนะท่าน เป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะ นี่ค่ะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะเป็นนามบัตรการ์ดแข็งค่ะได้ไปด้วยเลยนะคะหมายเลข17ค่ะท่านแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ